ดีค่ะ กินข้าวพี่น้อง หิวข้าวแบบ
<chuckles>
ตาลายแล้วตอนนี้
จะ8 โมงกว่าแล้วบ่ทันได้กินข้าวอยู่ <chuckles> มีแต่บอกว่า อั่น
จะบอกว่าไปนะไปนะ
เออไปนะไปนะ <chuckles> ขับมา100 กว่าโลแล้วยังไม่ได้กินข้าว
มันเปล่งน้ำเลยนี่แม่นบ่
เป่งน้ำ อืม
เออเปล่งน้ำ
เป่งน้ำตั่วพู้นข้าวล้มใส่น้ำ ไปเป่งไปแจใดล่ะฮึ
เปล่งให้มันไหลลงเลย
หิวข้าวแรงติ
มากหิวมากเลย
หนาวแล้วทำไมนั่งสั่น
ลม
<chuckles>
นี่สิลมหนาวเลยเดะนี่
ลมสิ
เนี่ยมื้อนี้ลมผิดสังเกตกว่าคุมื้อ
เออ มื้อนี้ลมเย็น
แม่นแม่น
ขนาดเราอยู่ใน อั่น ศาลา อั่น นั่นเนาะ ก็ยังแบบหนาวแบบลมเข้าอะ
ลมลมลม ลมหนาวพี่น้องพากันดูแลรักษาสุขภาพแหน่เด้อ ฮอดไสแล้วนี่
ถึงแยกตาลเอี่ยวถึง
มาฮอดไสแล้ว
อิหยังวะ
เช็ดหน้าแล้วเรียบร้อยแล้ว
อำเภออิหยังวะ มันสิเข้าอำเภอประทายแล้วล่ะ
เออ เนี่ยลมพี่น้องลมลม มาแล้ว
เหลืออีกร้อยเท่าไหร่วะเหลืออีก120 กว่าโลฮอดหม้องพัก อาหารว่างมาแล้วจ้ะ
พากัน
<chuckles>
ดูแลรักษาสุขภาพแหน่เพราะว่า ลมหนาวสิมาเยือนแล้ว ปลายฝนต้นหนาว ฝนสั่งฟ้าฟ้าก็สิสั่งฝน <laughs>
<chuckles> แฮ่งย้านแต่เป็นหวัดเมื่อคืน อั่น เป็นดังอั้นอั้น
มื้อคืนนี่ตกบันได <laughs> ตกบันได
<chuckles>
คันแม่นปูนนี่หัวเข่าแตก
ยายจำสวน ยายจำสวนตกบันได
เป็นยายแล้วยังบ่พองมาตกบันไดอยู่โอ๊ย
ขาหลุยบ่
มันรวยหั้นแหล้ว ก้าวพลาดแล้วบ่ดอกจ้าซื้อแล้ว
โอ้จ้า
ซื้อแล้วจ้า
ซื้อเลขบ่ค่อยเป็นปานใด <chuckles> ซื้อไว้งวดละใบก็พอแล้ว
สิได้เป็นเศรษฐีคนใหม่เด้มึงสิเอาอ้างพี่น้องกัน
อือ ไปศาลแม่ฮันนี่มื้อนี้เนาะ
ไปศาลแม่ฮันนี่มาพี่น้อง ได้ล่ะ
เลขธูปบ่ทันออก แต่ว่าแม่ใหญ่ติ๋มเห็นเลขแล้วเลาไปเอามาเลาไปจับมาแล้ว
อันนี้เด้
พี่มีอั่นขวดน้อยบ่
บ่จ้ะมีแต่คน
บ่เอาบ่เป็นหยัง น้ำก็มีแต่ขวดใหญ่บ่
น้ำไปเอาอยู่รถเรามาก็ได้จ้า
อืมเดี๋ยวไปเอาในรถ
นี่นี่นี่
อืม อือฮึ
เลข อันที่แรกก็ขี่กายไปก็เลยว่าเออคันบุญพาวาสนาส่งหาสิได้มาไหว้เลาก็สิได้มาไหว้เลยว่าก็เลยได้มาไหว้
เอาว่าแม่นซื้อใบเดียวซื้อหลายอยู่ตัวนี้แหมเดี๋ยวมันกันน่ะ
เอาหลายหมด
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
800พู้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมด800
อันนี้ก็ เอ้าหลายใบอยู่ตัวนี้
หลายบาทอยู่
เอ้าเก็บไว้
สิได้เป็นเศรษฐีใหม่เด้ <laughs> คิดว่าแล้วล่ะนะ เคยถูกจักเที่ย
อันนี้กินอาหารว่างไว้ก่อน
แม่ฮันนี่เลาสิบ่เหลียโตนข้อยอยู่บ่
<chuckles>
ไปศาลแม่ฮันนี่
ไปเอาน้ำขวดน้อยในรถมาขวดมันใหญ่โพด
เอาในรถก็ได้
กินบ่บัด ฮะ
เอาในรถนี่
เออเดี๋ยวสิย่างไป ฮ่มบักตะกบแม่ร่มรื่นร่มรื่นน่ะ ว่าสิกินปลาเผาเขาเจ้าบ่ทันได้เผาอยู่
บ่ได้เอิ้นปลาเผาเอิ้นปลาฌาปนกิจ
เลยได้ไปกิน ฮะ เฮ็ดหยังเกาะ
ปลาฌาปนกิจ เขาเจ้าไปเล่นตลก เอิ้นปลาฌาปนกิจ
อืม
คันเก็บดูกปลาอย่าลืมจ้างเด้อหมอลำว่าซั้น
<chuckles> เออเลาเปล่งน้ำออกจากนาอีหลีตั่วล่ะ
เพิ่นเปล่งเพิ่นเปล่ง
อาทิตย์หน้าก็เกี่ยวได้แล้วมั้งนี่ข้าวนี่เหลืองเหลือง
ข้าวออกพวงเป็นพวงกลม
บ่ก้มแล้วล้มพร้อมแล้ว
เป็นพวงลม
<chuckles> เออ
ถูกสายลมลมเป็นลา
ฮะ บ่แม่นแต่ลมแล้วเทิงน้ำแหล้ว <chuckles>
จากว่าเป็นลมหนาว
ลมฝนคักคักนี่แหล้ว
หรือลมหยังน้อแม่ป่า
เออ
มาคือบ้า ดอกพัดแห้ง
เออ <chuckles>
สานาหัวใจแลงคิดฮอดบ่าวดอกคนไกล คือเขามีหลายใจ จนว่าสาย โอ้ยลม ฟอ นี่
แม่เบิ่ง
เข้ากับบรรยากาศแบบ
เข้าบรรยากาศทุ่งนาบ่
เข้ากับบรรยากาศเกี่ยวข้าว
ฮะ
ก่อนเนี่ย
เบิ่งแหน่ ข้าวออกรวงเป็นพวงล้มอีหลีล้มบ่แล้วเปียกน้ำอีกต่างหาก โอ๊ย
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาเป็น
แต่ว่าไคอยู่นี่เขาเจ้าอั่นใช้รถเกี่ยวเบิดเนาะ แต่ว่าอยู่ทางบ้านเราบ่มีรถเกี่ยวเดะ ก้มเกี่ยวปวดเอว
แต่ว่าข้าวพี่น้องปีนี้งามแรงไปไสก็งามออนซอนแต่ข้าว เพราะบ้านแม่ติ๋มนี่มีแต่ป่ายางเนาะ แต่ป่ายางบัดนี้ไปออนซอนข้าวเขาเจ้า
<chuckles> เฮ็ดแต่ยางก็เลยไปออนซอนข้าว
ผู้ใดสิไปยาม ก็แก่ข้าวไปฝากแหน่เด้อเดี๋ยวสิแก่น้ำยางมาฝากดอกเปลี่ยนกัน
<laughs> เดี๋ยวสิแก่ยางไปฝากดอกว่าซั้น
เอาสิแก่น้ำยางมาฝากดอก
<chuckles>
คันไปยามทางปากคาดก็แก่ข้าวแก่น้ำไปฝากแหน่ เปลี่ยนกันกับน้ำยางเนาะพี่น้องเนาะ
แลกกันกับยาง
แลกกันกับยาง แต่กี้มันก็เป็นทุ่งนาอยู่แหล้วอีพ่ออีแม่ปลูกยางหมดแล้ว ยางก็เป็นราคาแหน่แล้วล่ะวะบ่แม่น30 บาทบ่
ไม่รู้ยังไม่ได้ติดตาม
เดี๋ยวก็ขึ้นๆลงๆอยู่
โอ้เราเก่งเหรอคุณ สงสัยสิไปเที่ยวกันเลยเป่งออก
เก่งตั่ว บ่เก่งมันก็บ่บกแหล้วมันก็สิได้ลุยน้ำ
ยายจำสวนอั่น ขาหลุยไปเมื่อคืน ใครอยู่มัน อั่น บันไดขั้นสุดท้าย
คันแม่น นี่
เออ
วุบลง
บ่
คันแม่นเป็นปูนหัวเข่าแตก
ตอนนั้นใส่เกิบอยู่แม่นบ่
ใส่
ใส่ส้นสูงบ่
พ่อยุทธ
บันไดมันคือเป็นรู
พ่อลุงยุทธถามอยู่ว่าเป็นหยังเจ็บบ่ล่ะเป็นหยังหลายบ่ซั้น
อืม
ว่าสิตอบเลาว่าเป็นคนเดียว
<laughs> เจ็บหลาย
<laughs> เจ็บผู้เดียวว่าสิว่าอยู่ <laughs> บ่เป็นหยังดอกเก่งอยู่ โอ้คัน
ใครอยู่ขั้นสุดท้ายคันแม่นขั้นเทิงๆนี่โอ้ย
ขนาด ไม่ ได้ ฟังเพลงสุดท้ายพู้นแหล้ว
<laughs> แฮ่งนั่งอยู่ใกล้เมรุ
ธรณีกรรแสงแด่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 
<laughs> เมื่อคืน เมื่อคืนแฮ่งนั่งอยู่ใกล้เมรุ ว้าวเข้าซองเด้อ้ยาย
ตำถั่วมาแล ว จ้ะ
ป๊าดตำบักถั่วคือตาแซ่บ แม่สิเอาส้มลงมากินบ่สิไปเอาอยู่รถให้
เอาไปเอาให้แหน่ เดี๋ยวถ่ายแล้วก่อน โอ้พี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกัน อร่อยมาก
ส้มงัวอยู่อั่นในรถ
ส้มวัว
ปิ้งไก่ร้อนร้อน ตำบักถั่วตาแซ่บตาแซ่บ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ กินข้าวก่อนเดี๋ยวไปเอาส้มงัวก่อน
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะกินข้าวมาเด้อกินข้าวนำกัน
เอาส้มงัวในรถก่อน
แล้วก็สิเดินทางต่อ
อีก100 กว่าโล
โคราชเนาะ
ใช่ใช่โคราชโคราชตลาดมารวยโคราชพี่น้องมาเจอกันเด้อมื้อแลง
เจอกันนะพี่น้องมื้อแลงขอบคุณค่ะ